อันดับแรกเลยนะครับ ตัวเทอร์โบ ลูกค้าเป็นมาสด้า2ดีเซลนะ เทอร์โบขาดมานะครับ เห็นไหมฮะนี่ เทอร์โบขาดมาน้ำมันเครื่องเข้าท่อดี คันนี้เปลี่ยนไอดีเดี๋ยว แผงอินเตอร์มือหนึ่ง ครับ แล้วก็มีแผ่นแผงอินเตอร์มือหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสภาพ แผงอินเตอร์ที่ถอดออกมาจากรถลูกค้านะครับรั่วนะครับ น้ำ coolant รั่ว น่าจะมาจากที่เทอร์โบมันขาดนะครับ coolant มันรั่วอยู่ในไอดีใช่ปะ แล้วก็มีเปลี่ยนเทอร์โบ เปลี่ยนเทอร์โบมือหนึ่งนะครับ เป็นของแท้จากมิตซูบิชิแต่ว่าราคาจะถูกกว่าเบิกหน้าศูนย์ เพราะว่าเราสามารถสั่งโรงงานตรงเองได้ เท่านั้นไม่พอครับ ก็รถวิ่งกี่โลแล้วแต้มคันนี้ วิ่ง130,000 cat DPF ตันนะครับ ก็ทำการใส่ท่อ downpipe ครับ เดี๋ยวจะ remap ECU จูนใหม่ ปิดระบบ EGR ด้วย จะใส่แผ่น CNC นะครับอะแดปเตอร์ปิด 2 อย่าง สไลด์ไป อันนี้คือสภาพที่ยกมา สำหรับคันนี้นะลูกค้าก็ไม่ได้เป็นการขับรถเข้ามานะครับ เป็นการที่เขาไปยกออกมาจากที่อื่น เพราะว่าหนึ่งมันพังเยอะแล้วก็อาจจะตีราคามาสูงนะครับ แต่พอมาเปลี่ยนที่ผมเนี่ยก็คืออันไหนที่ควรจะเปลี่ยนนะครับ มือหนึ่งเราก็มีอะไหล่มือหนึ่งของแท้ แต่ว่าถ้าอย่างเป็นเทอร์โบของแท้เนี่ยที่ร้านก็จะถูกกว่าเบิกหน้าศูนย์นะครับเกือบเกือบ10,000 บาท เพราะว่าเราสามารถเบิกกับโรงงานมิตซูบิชิโดยตรงได้ เป็นเทอร์โบแท้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แผงอินเตอร์ อย่างตัวแผงอินเตอร์ด้านในอ่ะอย่างคันนี้ลูกค้าก็คือว่า coolant มันรั่วใช่ไหม coolant มันรั่วด้านในครับ ก็จริงๆมี2 choice ว่าจะเปลี่ยนเป็นมือหนึ่งนะครับ หรือว่ามือ2ราคาก็ครึ่งๆนะมือหนึ่งมือสองของสำหรับมาสด้า2ดีเซลแล้วก็มี remap นะครับตัด DPF ปิด EGR จูน ก็รถวิ่ง130,000ถ้าทำขนาดนี้ออกไปก็สภาพน่าจะเหมือนใหม่ เพราะว่าทำค่อนข้างเยอะนะครับ เปลี่ยนทุกอย่างที่เสียแล้วก็ลูกค้า request มาว่าขอเปลี่ยนเป็นมือหนึ่งด้วย ก็ remap นะครับ ก็จะปิดระบบ EGR ID ก็จะไม่มีน้ำมันนะครับ เข้าไปไม่มีไอเสียกลับเข้าไปสำหรับเจ้าตัวมาสด้า2ดีเซลแรงม้าก็จะได้เพิ่มประมาณ 20-30 ตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานเนี่ยก็แนะนำที่ประมาณ 20 ตัว ใครที่มีปัญหาประมาณนี้นะครับเทอร์โบพังอินเตอร์เสียอินเตอร์รั่ว แล้วอยากจะเอามาให้เราซ่อมหรือว่าไปตีราคามาแล้ว หรือลองเข้ามาเช็คราคาก่อนก็ได้นะครับ ว่าที่ร้านเราก็มีตัวเลือกทั้งมือหนึ่งมือสองให้ลูกค้าเลือก ถ้าเป็นงานประเภทนี้นะครับ ก็คือที่ร้านทำวันเดียวเสร็จนะครับ ลูกค้ารอรับรถได้เลย แต่คันนี้ก็จะหนักหน่อยเพราะว่าเราจะทำงานยากกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าลูกค้ายกมาแบบว่า รื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็น็อตกองเป็นกล่องมาครับช่างก็ต้องมาหาประกอบเอา แต่ที่ร้านก็จะพยายามใส่น็อตกลับเข้าไปที่มันเป็นน็อตเดิมทั้งหมดนะ เพราะว่าเวลาไป service ต่อมันจะได้ง่ายนะครับ เพราะว่าใส่น็อตแท้นะครับ พวก อุปกรณ์ต่างๆ ให้มันตรงจุดมันก็จะ service ง่ายกว่า เพราะว่าบางทีถ้าเราใส่น็อตผิดแล้วเราฝืนเข้าไปคนที่เอาไป service ทำต่อเนี่ยมันก็จะทำงานยาก เดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนพวกท่อระบบ vacuum อะไรใหม่ให้ลูกค้าหมดเลย อันนี้ก็มีเปลี่ยนคอน้ำด้วยป่ะ เนี่ยครับคอน้ำใหม่ครับเพราะว่ารถวิ่งเยอะแล้ว โอกาสแตกสูงเพราะว่าเป็นพลาสติก งานที่ร้านนะครับ ก็ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น service เช็คระยะเครื่องยนต์ช่วงล่าง remap จูนเครื่องจูนเกียร์นะครับ ปัดเกียร์ล้างท่อไอดีล้างหัวฉีดทำได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านคร่าวๆนะครับ วันนี้ก็ลูกค้าเข้ามากันค่อนข้างเยอะ แต่อาจจะมาที่ร้านเนี่ยก็แนะนำนะครับ ให้นัดเข้ามาก่อนเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะรับลูกค้าได้ limit ตามจำนวน ถ้าเกิดนัดเข้ามาก็จะได้ไม่ต้องรอนะครับ สามารถทำได้เลย